ใช้คายน้อยอพี่น้องมีปูงเป็ดน้ำมานำพี่น้องมาเด้ยใช้ได้ปูงเป็ดน้ำว้าหลายตัวครับโอ้ยงามพี่น้องเลยคือกระป็ดอันเฮาเลียงเลยไหม สวัสด oh, ีครับเช้าเนาะพี่น้องเนาะบัดดี้สูทสปคนเด้อพี่น้องโอ้ยมื่อนี้ฝนตกหนักกระดิงพี่น้องตกแต่เมื่อคืนเลยพี่น้องเลยยังกระเท้าอยู่แต่ว่าไซจะให้เบิ่งให้พี่น้องเด้อพี่น้องเลยตกหนักดีเลยพี่น้อง ตกแต้มมาคืนเนี่ยมืมดมืดไปเลยอ่ะไปเห็นงานมาได้แล้วพี่น้องตกแต้มมาคืนเนี่ยน้ามจีบวมบีม่พีบอ่ะจีนี่น้องตกก็แห้งขักแห้งเนี่ย ต้นกล้วยลงมปแล้วนะฟูงเป็ดน้ำมาน,นำเพียงมาเดี๋ยวใช้ได้ฟูงเป็ดน้ำว้าหลายโตครับจะซิปกูได้นี่มาเล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำฝนโอ้ไปเป็นฟูงเลยไหม พันมาเล่นน้ำพ่นกันบอไซก็เล่นอะไรทีออกไปเห็นียบเห็นงานก็นเลยพันเล่นน้ำให้หน้าเนาะสวยเนาะสวยงามใหญ่โตอ่ะหนำนู่นละ่ะโอ้ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมาไกลเขาไกลเขาแล้วพี่เ็ษสวยงามโอ้ยมาแล้วพี่เนาะแห่งมาใกล้ครับ มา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 พี่มาพีา่โอ้ยงามน้องเลยขือกระป็ดอันเขาเลียงเลยไหมน้าไปคุณลวไปคุณล้วนับบ่อใดทจากมันจากโตสินําลหมดลงนะน้าายโตอยู่เลยพี่น้องกับซิปูละมังนี่ยโอ้บินบินบนบินมาเนี่ยบินลบินละ ลูกประธานคสิไอ้ก็เอิ้อนป็นน้ำได้พี่น้องไหมมาเล่นน้ำกันนะจะขึ้นฝั่งนั้นได้นะมันจะไป็นกินปลาฝั่งนั้นไห้นะโอ้เตรียมบินแล้วพี่น้องเตรียมบินแล้วโอ้โหดำหน้ำบุ๊ ดีใจเล่นนำฝนว่าฝนตกแหงแหนแมีแยเจอพี่น้องเลยโอ้บินแล่บินแล้ลหนึง่งเนาะตัวนั้นบินไปเลยตัวนั้นงามๆพี่น้องเลยเป็ดเป็นน้ำเป็นน้ำเนา,เนนานะเกือบชิดโต๊ะคนละวาววาไซนับกรไดเนาะว่านับัหมดลงไปคนละพี่น้องไปคนละ Lá, phí sai. Lá, sai tóa, tôa, đây, phí là phía nặng mình chỉ xài và về hết cả gì đấy phía nặng này Đây là mày rồi năm เปียกกว่านะ <laughs> เลเาพี่น้องคนระับรีวิวแล้วบอดงิงานเาพี่น้องไม่ย้อนลังได้แ้วพี่น้องเลยแต่ตอนนี้บอดไสนหนาวแล้วเริ่มันเลยพี่น้องสันในเดพี่น้องเลยเพราะว่าบอกไสนหนาวแล้ว จะ่าบอกใก่จริ่ไทยไทยเปดอย่นี้นเีนะแล้นี่คนตกแห้งอะไรพี่นักเดครับพร้อมไทยเมื่อเดียว้อมเลยนี่นมารมมาด้เลยนี่โอ้ะเลสาบี่เนองเอ้ยมือนคืบๆเกาอยากไป่แล้วประมาณ200เมตรพี่นักว่ามอนเนี่ยเอายังออกมากินวะ แล้วก็มาหอดพี่น้องเบิ่งสภาพแขกแอนแลดพี่น้องเจะผ่าก,กับเรมาเปลี่ยนอ่ะอย่างไดก็ฝากพี่น้องฟังน้องเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บอสไทยนเนี่ยแต่กลอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บอสไทยได้เห็ุคลิป,ปต่อไปนะพี่น้องทีนี้บอสไทยขอเก่าข้อาหม่สวัสดีสวัสดีครับ